สวัสดีครับทุกท่าน พบกับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้านนะครับ คืนวันเสาร์สามทุ่ม สำหรับคืนนี้ก็ตามนัดวันวันนี้นะครับ เราจะได้มาแผ่เมตตาร่วมกัน ซึ่งถ้าหากว่าใครเคยแผ่เมตตามาอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีประสบการณ์แตกต่างกันมา แต่คืนนี้เราจะ แผ่เมตตา แบบที่เอาความสุขมาแผ่ให้กันนะไม่ใช่แค่ท่องสัพเพสัตตาอเวราหนตุนะครับ แต่ว่าเป็นการ มีสองมีสองช่วงนะ จะแผ่เมตตาสองสองช่วง ช่วงแรกคือแผ่เมตตา หลังจากสวดมนต์เสร็จ ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคย แล้วก็ช่วงสองจะมีการแผ่เมตตาหลังจาก ได้นั่งสมาธิร่วมกัน นะโดยอาศัยเสียงสตินะครับมาเป็นสื่อกลางนะ ประสานจิต ของพวกเราเข้าด้วยกันนะให้รู้จักความสุขแบบเดียวกันอย่างน้อยที่สุดนะสงัดเงียบจากความคิดในหัว แล้วก็มีความรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ ทั้งสภาพร่างกายทั้งสภาพจิตใจแบบที่ สำนวนพระพุทธเจ้าก็คือว่า สงบระงับนะกายใจไม่กวัดแกว่งนะครับ ถ้าหากว่าเรารู้จักไอ้ภาวะที่เป็น เหมือนกับสื่อกลางนะอันเดียวกัน มีความสงบระงับ มีความ ไม่ไม่อยากจะกระสับกระส่ายนะครับ ไม่อยากจะ วิ่งวุ่นไปโน่นไปนี่ ไม่อยากจะเอาอะไรเข้าตัวนะ แล้วก็มาแชร์ความสุขกัน นั่นแหละที่เป็นเป้าหมายของคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นอขอพูดถึงตัวเสียงสตินิดเดียวนะ สักนาทีหนึ่งคือหลายท่านคงเห็นนะครับว่า ไอตัวที่ผมเปิดให้ดาวน์โหลดเนี่ยเวอร์ชั่นเต็มเนี่ยซึ่งมีขนาดใหญ่โตมโหฬารหลายร้อยเมกเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างจากตอนฟังไลฟ์นะหรือว่าฟังใน YouTube ฟังในแม้แต่ Vimeo นะ คือตัว เสียงสติซีรีส์สองเนี่ยมันมีเรื่องจุกจิกอยู่นิดนึง ถ้าหากว่าไฟล์ไม่มีคุณภาพสูงพอเนี่ยมันก็จะออกฤทธิ์ไม่เต็มนะครับ คือ อย่างถ้าประสบการณ์การฟังก็จะรู้สึกเลยว่าเสียงเนี่ยมันมัวลงนิดนึง เสียง drop ลงนิดนึง ผมทดลองที่จะ บีบอัดด้วยวิธีต่างๆนะ แม้แต่ไอ้แบบที่เขาบอกว่ามันเทียบเท่ากับไฟล์ WAV เลย คือไม่เท่านะไอ้ไฟล์ FLAC เนี่ยนะที่หลายๆคน บอกว่า มันน่าจะไม่ไม่มีอะไรแตกต่างจากไฟล์ WAV มันแตกต่างนะครับ คือ ถ้าท่านลองเอาไฟล์ WAV ไป บีบอัดเป็นไอ้ไฟล์แฟลกนะถ้าถ้าคนทำเป็นเนี่ยก็จะทราบนะครับว่าฟังออกมาแล้วมันไม่เหมือนกันนะแล้ว ไอ้ตอนที่ฟังแค่ห้าวินาทีมันอาจจะไม่มีความแตกต่าง แต่ถ้าหากว่าฟังโดยรวมนะมันจะรู้สึกเลยถึงความต่างกันของคุณภาพจิตอันนี้ก็ถึงได้นะฮะ <laughs> มันทำไมถึงต้องให้ลำบากลำบน โหลดกันเป็นไฟล์เวฟนะครับ แล้ว สำหรับ Android นะฮะคือก็เพิ่งทราบมาจากท่านที่ใช้ Android โดยตรงนะครับว่าถ้าใช้ Samsung Browser นะมันอาจจะมีเรื่องของการป้องกันโน่นป้องกันนี่จนกระทั่งมันไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะต้องใช้ Google Chrome นะครับสำหรับมือถือ Android นะ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังพยายามหาหนทางแบบที่เป็นคำตอบได้จริงๆอยู่ว่าทำยังไงนะถึงจะ ให้ มี ทุกท่านนะครับได้ได้มีโอกาสเท่าเทียมกันนะแชร์แชร์โอกาสเดียวกันนะครับเรื่องไฟเว็บเนี่ยก็ ทราบว่าหลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกด้วยเหตุผลต่างๆนะครับหลายท่านไม่ไม่เข้าใจวิธีใช้ เกี่ยวกับการว่าดาวน์โหลดยังไงเอาไปเซฟที่ไหนนะบอกยังไงก็บอกกันไม่หมดนะครับเพราะว่าจำนวนคนที่ต้องการเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับหนึ่งในเหตุผลไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวนะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไม่ส่งไอ้ตัว เสียงสติทั้งซีรีส์ให้พร้อมกันทั้งหมดเพราะคือแม้กระทั่ง ให้โหลดแค่ไฟล์เดียวบางทีเนี่ยมันก็แย่งแบนด์วิดต์กันนะ วันนี้เรามาคุยเรื่องแผ่เมตตากัน แผ่เมตตาเนี่ยเอาโดยคอนเซปต์ก่อน ก่อนที่จะไปถึงประสบการณ์ตรง ขอพูดอย่างนี้ว่า เมตตามีอยู่สองแบบหลักๆคือเมตตาแบบมีตัวตน กับเมตตาแบบไม่มีตัวตน แตกต่างกันมากนะ เมตตาแบบไม่มีตัวตนเนี่ยคือเมตตาแบบพุทธที่แท้ เพราะว่าพุทธเรานะ ใจความที่เป็นแก่นคำสอน ก็คือว่า อย่ามอง ว่าอะไรอะไรภายในขอบเขตกายใจเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตน มันเป็นของใคร เมตตาแบบมีตัวตนเนี่ย ก็คือเมตตาแบบฤาษี เมตตาแบบที่จะได้ไปเป็นพระพรหม ไปเป็นสหายแห่งพรหมนะ ส่วนเมตตาแบบพุทธ คือเมตตาในแบบที่พระอรหันต์ ท่าน แผ่ความสุขแบบของท่านเนี่ยนะให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์ด้วยกันหรือว่าเป็นคนเป็นเป็นเวไนยสัตว์หรือว่าเป็นสัตว์ทั้งหลายสังสารสัตว์เนี่ย ท่านแผ่ให้ด้วยอาการด้วยความรู้สึก จากประสบการณ์ภายในเนี่ยว่าสิ่งที่แผ่ออกไปเนี่ยนะเป็นความสุขที่ไม่มีตัวตนเป็นความสุขที่ไม่ใช่ของใคร เมตตาแบบมีตัวตนเนี่ยมักจะมาในรูปของการที่ ฉันมีความสุขมากกว่าเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันแผ่เมตตาให้เธอ พูดง่ายๆว่าเป็นเมตตาแบบฉันเหนือกว่าเธอ เธอรับไปจากฉัน ส่วนเมตตาแบบพระอรหันต์เนี่ยนะ หรือผู้ที่เรียนแบบพระอรหันต์ นะครับคือก้าวตามพระพุทธเจ้าไปเนี่ยคือเมตตาแบบฉันกับเธอ ก็เป็นสุขไปด้วยกัน มีความเสมอภาคกัน ไม่ได้มีใครเป็นฝ่ายให้ไม่ได้มีใครเป็นฝ่ายรับขอให้มันเหมือนกับแหวกว่ายไปในมหาสมุทรแห่งความสุขอันเป็นทิพย์เดียวกัน นะได้ใครได้ความสุขก่อนก็เอาความสุขนั้น มา ทำให้ เหมือนกับเป็นบ่อน้ำหรือว่าเป็นความชื่นบานเนี่ยที่ มีสภาพอันเป็นทิพย์นะ ใครจะเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองกลางเป็นของสาธารณะไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของไม่ได้มีใครเนี่ยนะเป็นผู้ให้มีแต่ผู้ที่แชร์กัน มีแต่ธรรมชาติของความสุขเนี่ยที่มันแชร์ตัวเอง นะให้ธรรมชาติความสุขอื่นนะครับคือคือจิตเนี่ยนะ ผู้รู้สึก ว่ามีความสุข แบบพระอรหันต์เนี่ยนะเป็นจิตที่ไม่ไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของความสุขอันเป็นทิพย์นั้น นะ อย่างอย่างพระอรหันต์นะจิตท่านแผ่ไม่มีประมาณท่านเปิดกว้างไม่มีประมาณไม่มีอะไรห่อหุ้มนะฮะ เหมือนกับว่าความสุข ทั้งจักรวาลเนี่ยที่กองอยู่ตรงหน้าเนี่ย ท่านพร้อมจะแชร์ให้คนอื่นแบบไม่หวงไว้ เนี่ยวันนี้เราจะมาเรียนแบบความสุขแบบนั้นกันหลังนั่งสมาธิ แต่ ช่วงแรกเนี่ยนะ หลังสวดมนต์เสร็จ เราแผ่เมตตากันแบบ ชาวบ้านก่อน คือมีความสุขแล้วแล้วก็เอาความสุขนั้นไปแผ่ให้คนอื่นแบบฉันให้เธอนะ ที่บอกว่าแผ่เมตตาแบบฉันให้เธอ ฉันให้ความสุขแก่เธอเนี่ย ยังเป็นเมตตาที่ดีแล้วนะ มีเกรดแล้วนะมีระดับแล้วนะ แผ่เมตตาแบบที่ผิดเนี่ย ยังยังไม่ได้พูดถึงนะยังไม่นับนะแผ่เมตตาแบบที่ผิดแผ่ยังไง บางคนเนี่ย มีความ รู้สึกโกรธแค้นใครใครอยู่นะ แล้วก็บอกว่าฉันจะแผ่เมตตาให้แกละนะ หรือหนักกว่านั้นกูจะแผ่เมตตาให้มึงละนะด้วยด้วยลักษณะของจิตที่มันยังหยาบหยาบอยู่ มันยังมีความขุ่นแค้น นะมีความอาฆาตพยาบาท ที่มันเกาะกุมจิตอยู่ ของจริงอ่ะพูดง่ายๆว่ามันยังไม่มีความสุขมันยังไม่มีเมตตา แต่ว่าจะมาทำทีว่า ฉันจะแผ่เมตตาให้แกแหละ กูจะแผ่เมตตาให้มึงละ ลักษณะของจิตที่ตั้งไว้ผิด นะไม่ว่าจะหลังสวดมนต์หรือว่าหลังนั่งสมาธิ ตามแบบที่ผิดๆเนี่ยนะ มันจะมีความคุกรุ่น มันจะมีความรู้สึกฝืนใจอันนี้ character สำคัญของจิตที่แผ่เมตตาผิดนะมีลักษณะของความฝืนใจ มีลักษณะที่ไม่เป็นสุขจริงแต่แกล้งแผ่เมตตาให้ผ่านคำพูดเช่นฉันอโหสิให้เธอ นะ ฉันจะ กล่าวคำว่าสัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ฉันจะไม่ขอ จองเวรกับเธอ แต่เอาเข้าจริงใจจริงๆมันยังเล็งอยู่เมื่อไหร่ได้ได้ช่องเนี่ยก็จัดการละนะ ตัวตัวที่ใจไม่เป็นสุขจริงเนี่ยเราไม่นับ คืนนี้เราไม่เอาตรงนั้นนะแต่มาพูดทำความเข้าใจว่าที่แผ่เมตตากันแล้วยังมีความรู้สึกว่าเอ้ยยิ่งแผ่ทำไมมันยิ่งเกลียดนะทำไมมันไม่ได้ผล ทำไมเจอหน้ากันแล้วเนี่ยมันยังมีความรู้สึกอยากหึมห้ามอยู่ หรือเราสามารถรู้สึกได้เลยว่าฝ่ายที่ เป็นอริเป็นศัตรูกันนะ เขาก็ยังมองเราด้วยสายตาไม่ดีแล้วก็มาบอกว่าอาเนี่ยสัพเพสัตตาเวราหนตุแล้วทำไม มันยังไม่มีอะไรดีขึ้นทั้งฝั่งเราและฝั่งเขา นี่ก็เพราะว่าตอนแผ่เมตตามันไม่ได้เป็นเมตตาจริง นะ อันนี้ก็เคยเขียนถึงไปหลายครั้ง นะครับ ส่วนการแผ่เมตตาแบบที่มันจะทำให้รู้สึกดีขึ้นจริงอย่างน้อยที่ฝั่งเรานะ ก็คือเราเริ่มทำบุญอะไรบางอย่างหรือมีความสุขจาก การสวดมนต์ไหว้พระเป็นเป็นอย่างน้อย หรือมีการนั่งสมาธิแล้วจิตเปิดออกนะเดี๋ยววันนี้จะ พาให้ดูเลยนะลักษณะของจิตที่ มัน ผ่านกำแพงกั้น แบบคิดคิดนึกนึกออกไปได้เนี่ยจิตที่เปิดออกไปสู่ไอ้พื้นที่ว่างภายนอกได้จริงเนี่ยเวลาเอามาแผ่เมตตาถึงกันนะมันสัมผัสได้เลยมันรู้สึกได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้นั่งอยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่ ถ้าหากว่าตั้งจิตไว้พร้อมกันเนี่ยมันจะสัมผัสกันได้นะซึ่งนี่ก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ อันเดียวกันนะครับ เริ่มต้นนะเดี๋ยวเรามาสวดมนต์ด้วยกัน การสวดมนต์ร่วมกันของเราครั้งนี้ นะ จะ เราทำไว้ในใจก่อนว่าจะเอาประสบการณ์ ในการที่เหมือนกับมานั่งอยู่ในโบสถ์วิหารหรือว่าศาลา ที่ปฏิบัติธรรมที่เดียวกัน นะเพื่อเพื่อให้ ใจของเราเนี่ยมีความสุขกับการสวดมนต์ไปพร้อมๆกันแล้วเอาความสุขนั้นมาแผ่ถึงกันนะซึ่งไอ้ลักษณะที่แผ่เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการแผ่เมตตาในแบบที่คือ อันนี้นะคุณไม่จำเป็นต้องพยายามตั้งให้เป็นสมาธิตั้งให้มีความสุขอะไรมากมายเอาแค่ว่าสวดมนต์แล้วเกิดความรู้สึกสบายเบานะมีความรู้สึกดีแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับพูดง่ายๆว่าสวด อิติปิโสเพื่อที่จะเอาความสุขจากการสวดนะ เอาความสุขจากการ ถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชามีความสุขแค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะเอาตามจริงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะ